มาทุกคน อันนี้เป็นต้นเอบิว ยังไม่ได้ศึกษาอะไรมากนะคะทุกคน แต่ว่าเห็นเขากินแล้วอร่อยดี <laughs> เขาบอกว่ามันเป็นวุ้นข้างในหวานด้วย เห็นเขากินแล้วแบบว่า แบบมีความรู้สึกอยากจะกินบ้าง เพราะว่าลูกก็ไม่เคยกิน แต่ก็อยากจะปลูกนะคะ ทุกคน มันมีความอยาก และมันเป็นแบบว่าของแปลกเหมือนกับว่าหายากไม่ค่อยเจอค่ะ ก็เลยอยากจะลองปลูก ดูเขาใส่กระถางมา น่ารักมากเลย น่ารักตะมุตะมินะคะทุกคน แล้วเราจะออกจากกระถางง่ายไหมอุ้ย ดูสิรากเขาแทงออกมาหมดแล้ว ต้นใหญ่พอสมควร มา เดี๋ยวค่อยคุมทีหลัง อันนี้เขาบอกว่าให้กางร่มให้ด้วย เราก็เลยไปยืมร่มจากข้างบ้านมา ร่มขาวเก่า <laughs> ร่มเก่าๆนะคะทุกคน เอามากางลองดู เผื่ออยู่ได้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่กางเขาจะเฉา เราก็เลยต้องหานะคะทุกคน เชื่อคนขายนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ศึกษาเลย แต่เราอยากปลูก ไปเจอปุ๊บก็เอาปั๊บเลย <laughs> ตอนแรก เขาบอกเขาจะเอาทุเรียนมา2ต้น แต่เราก็อยากได้หลายๆอย่างนะคะ ทุกคน เราก็เลย ขอเป็นต้นเอบิวมา ก็เลยได้มา โอ้ยต้องขุดเยอะอยู่นะเนี่ย หรือว่ายังไง เราจะปลูกให้มันนูนขึ้นก็ได้เนาะ เดี๋ยวก็ยุบเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นไม้เผาผุนะคะทุกคน เดี๋ยวพอไม้ผุแล้วก็เปื่อย เขาก็จะเป็น ปุ๋ยให้ต้นไม้เราเหมือนเดิม ที่เราใส่ไปจะเป็นพวกเศษไม้นี่แหละ เศษไม้ผุๆ เอาออกได้ไหมเนี่ย น่าจะดึงได้นะ ขอร้อง ทุกคน อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง <laughs> ในการงัด <laughs> แต่ว่าน่าจะออกง่ายอยู่นะ แค่นี้ก็น่าจะได้อยู่ อาจจะ ข่มเขานิดนึง นี่ได้แล้ว อุ้ยง่ายอยู่ทุกคน ถือว่าได้อยู่ ง่ายง่ายอยู่ ออกง่ายอยู่ ออกง่ายอยู่ถุงอยู่ ถ้าเป็นถุงนั้นเราต้อง ไม่นั่นมาก ต้องฉีกถุงเลยถุงอะ เอาตะกร้าไปปลูกต่อได้ ดีเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นแกบเนาะที่เขาใช้ อันนี้น่าจะเป็นเพาะเม็ดนะคะทุกคน ดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเพาะเม็ด เพราะว่าไม่มีร่องรอย การเสียบอะไรเลย นี่ ได้แล้ว แล้วเราก็จะ คลุมด้วย เศษหญ้าของเรา คลุมให้เขาหน่อย อุ้ย โดนยอดไปแล้ว อ่ะ ต้องไปศึกษากันอีกนะคะ ว่าเขาชอบอะไรอะไรเรายังไม่รู้เลย แต่ที่แน่ๆ ต้องอยู่ในร่มหน่อย เขาบอกว่าให้กางร่มเอาเดี๋ยว กางร่มให้หน่อย ว่าอย่างนั้นเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวใบเขาจะเฉานะคะ ทุกคนใบเขาจะลวกโดนแดด เขาน่าจะไม่ชอบแดดมาก แต่ว่าถ้าสมมติว่า เขาบอกว่าไม่พอเขาโตหน่อยก็สามารถเอาร่มออกได้เลย ประมาณนั้น นี่แหละค่ะ แล้วก็รดน้ำรอการเจริญเติบโตเขาบอกว่าประมาณ2 ปีนะคะ ถึงจะได้ติดผล รอไปอีก2 ปีค่ะทุกคน เราก็รดน้ำไปอย่างนี้แหละ ชิวๆรอดูการเจริญเติบโตของเขา แล้วก็ของเราใครจะโตกว่ากัน <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณที่ตามรับชม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮาค่ะ บ๊ายบายฮักทุกคนค่ะ